อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน กราบ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมัง นะมัสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม กราบ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆัง นะมามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ กราบ หันทะมะยัง พุทธัสสะ ภะคะวะโต ปุพพภาคะนะมะการัง กะโรมะเส นะโมตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง หันทะมะยัง พุทธานุสตินะยัง กะโรมะเส ตัง โข ปะนะ ภะคะวันตัง เอวัง กัลยาโณ เกียรติสัทโธ อะภุคคะโต ก็เกียรติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้ฟุ้งไปแล้วอย่างนี้ว่า อิติปิโส ภะคะวา เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น อะระหัง อัปปมาโท อมตัง ปะทัง ความประมาทเป็นทางไม่ตาย ขอความเจริญงอกงามในธรรม จงบังเกิดมีแด่บรรดาญาติโยม สาธุชนทั้งหลาย ธรรมะยามเช้าวันนี้ ได้ยกพุทธภาษิต คำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า เช้านี้ได้ยกพระบาลีขึ้นในเบื้องต้นว่า อัปปมาโท อมตัง ปะทัง ซึ่งแปลเป็นภาษาไทย ได้ใจความว่า ความไม่ประมาท เป็นทางไม่ตาย ความประมาทคือความหลงมัวเมา ในลาภยศสรรเสริญสุข เมาในชีวิต และเมาในวัย บุคคลเหล่านี้แม้มีชีวิตอยู่ ก็สักแต่ว่าอยู่ด้วยลมหายใจเข้าหายใจออกเท่านั้น หาทำประโยชน์สิ่งใดได้ไม่ เพราะฉะนั้นบุคคลพึงยังความไม่ประมาท ซึ่งตรงข้ามกับความประมาท ให้ถึงพร้อมเถิด คือเมื่อจะทำจะพูดจะคิดอะไร ต้องทำด้วยความระมัดระวัง มีสติประกอบอยู่ทุกเมื่อ ในที่นี้ความไม่ประมาท ท่านบอกว่าเป็นทางไม่ตาย หมายความว่า ความไม่ประมาทเป็นทาง คือเป็นเครื่องให้ถึง สุคติที่แน่นอน ไม่มีแปรเปลี่ยนไปได้ อัปปมาทัญจะเมธาวี ทนังเศรษฐังวรคติ ปราชญ์ย่อมรักษาความไม่ประมาทไว้ เหมือนทรัพย์ประเสริฐสุด คำว่าปราชญ์ในที่นี้หมายถึงท่านผู้มีปรีชาญาณ หรือท่านผู้มีปัญญาฉลาดรอบรู้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ และมิใช่ประโยชน์ และประกอบด้วยความไม่ประมาท เป็นธรรมอย่างเอกที่ พระพุทธองค์ตรัสว่าความไม่ประมาทเป็นยอดแห่งธรรมทั้งหมด เปรียบเหมือนรอยเท้าช้างที่ใหญ่กว่ารอยเท้า สัตว์ทั้งปวง รอยเท้าสัตว์ทั้งปวง ย่อมรวมลงอยู่ในรอยเท้าช้าง ฉะนั้นนักปราชญ์ท่านจึงรักษาความไม่ประมาทไว้ อย่างประเสริฐ เหมือนรักษาสมบัติ อันล้ำค่าของตนไว้ สำหรับเช้านี้ หัวข้อธรรมะก็คือความไม่ประมาท ความไม่ประมาทก็ได้แก่การมีสติ สติเป็นธรรมชาติเปิดเผย สติแปลว่าความระลึกได้ สัมปชัญญะความรู้ตัว เหลียวซ้ายแลขวากระพริบตาอ้าปาก มีสติอยู่กับตัว ไม่ส่งใจไปนอกตัว สติก็มีอยู่ในพละห้า 1 ศรัทธาความเชื่อ 2 วิริยะความเพียร 3 สติความระลึกได้ 4 สมาธิความตั้งใจมั่น 5 ปัญญาความรอบรู้ในกองสังขาร สติก็จะอยู่ในพละห้าก็มี สติเป็นธรรมชาติเปิดเผย เรียกว่า สติสัพพัทธอิชิตภา สติจำปรารถนาในที่ทั้งปวง คือมีได้เท่าไรยิ่งดี นะสติเป็นตัวจับ เป็นตัวกำหนดจับ ก็หมายความว่าสภาวะธรรมนั้นเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปอยู่ตลอดเวลา เป็นอนันตรปัจจัย เหมือนที่เราสวดกันอนันตรปัจจโย ก็คืออนันตรปัจจัยคือเกิดติดต่อกัน นะไม่รู้กี่ภพกี่ชาติกี่โกฏกี่กัปแล้ว คล้ายๆกับจะคอยว่าเมื่อไรหนอสติจะเข้าไปกำหนดจับ เมื่อไรหนอปัญญาจะเข้าไปพิจารณา ดังนั้นสติแปลว่าความระลึกรู้เป็นตัวกำหนดจับ นะก็จะเป็นเหตุให้ปัญญานั้นพินิจพิจารณา ปัญญาก็ พิจารณาลงสู่ไตรลักษณ์ ก็คืออนิจจัง ทุกขังอนัตตา อนิจจังแปลว่าความไม่เที่ยง ทุกขังแปลว่าความตั้งอยู่ได้ไม่นาน อนัตตาความไม่ใช่ตัวตนของเรา ดังนั้น ใน มิลินทปัญหา นะท่านบอกว่าสติ เปรียบเหมือนมือซ้ายจับรวงข้าว ปัญญาเปรียบเหมือนมือขวาจับเคียวเกี่ยวข้าว นะมือซ้ายก็จับรวงข้าว มือขวาก็ถือเคียวแล้วก็เกี่ยวข้าว จนกว่าจะหมดไร่หมดทุ่งนั่นแหละ นะสติก็เช่นเดียวกันเป็นตัวกำหนดจับอารมณ์ ที่กำลัง เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปหรือว่าสภาวธรรม นะสภาวธรรมเกิดขึ้นตลอดเวลาเป็นอนันตรปัจจัย ไม่รู้กี่โกฏกี่กัปกี่ภพกี่ชาติแล้ว สภาวธรรมเกิดขึ้นตรงไหน สภาวธรรมเกิดขึ้นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่น ลิ้นลิ้มรสกายถูกต้องสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึง นะเรียกว่าเกิด ดับตลอดเวลาคล้ายๆกับจะคอยว่าเมื่อไรหนอสติจะเข้าไปกำหนดจับ เมื่อไรหนอปัญญาจะเข้าไปพิจารณา โดยความเป็นรูปธรรมนามธรรมก็ได้ โดยความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ได้นะเรียกว่าการปฏิบัติธรรมการเจริญวิปัสสนากรรมฐานการทำใจให้รู้แจ้งเห็นจริงตามสภาวธรรม ปฏิบัติอยู่อย่างนี้มีสติอยู่กับตัวไม่ส่งใจไปนอกตัว ตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่นมีความระลึกรู้อยู่ตลอดเวลาสภาวธรรมนั้น เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป นะเมื่อสติเป็นตัวกำหนดจับปัญญาก็เห็น นะก็จะพิจารณาว่า ไม่ว่าจะเป็นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์ต่างๆนั้น ก็มีลักษณะ เป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ตั้งอยู่ได้ไม่นาน อนัตตาคือเราบังคับบัญชาไม่ได้ นะเราบังคับไม่ให้เห็นได้ไหมไม่ได้ เราบังคับไม่ให้ไม่ ฟังได้ไหมไม่ได้ คือเรามีตาเราก็ต้องเห็นเรามีหูเราก็ต้องได้ยิน เราจะมีจมูกเราก็ต้องได้กลิ่นนี่แหละเรียกว่าสภาวะธรรมมันเกิดตรงนี้ ดังนั้น นะ เขาจึงบอกว่า ความไม่ประมาท ก็ได้แก่การมีสตินั่นเอง นะเป็นเอกายโนมัคโคเป็นธรรมอันเอก นะก็ได้แก่การไม่อยู่ปราศจากสติ นะเปรียบเหมือนรอยเท้าของสัตว์ทั้งหลาย ย่อมรวมลงอยู่ในรอยเท้าช้าง เพราะรอยเท้าช้างเป็นรอยเท้าใหญ่ ธรรมะของพระพุทธองค์ก็เช่นเดียวกัน 84,000 พระธรรมขันธ์ ก็รวมลงอยู่ในความไม่ประมาท นะความไม่ประมาทก็ได้แก่การมีสตินั่นเอง ดังบาลีว่าสกลังปิหิเตปิตกังพุทธวจนัง อาหาริตวาอปมาทเมวะโอตรติ นะพระไตรปิฎกแม้ทั้งสิ้นที่พระธรรมกถึกนำมาเทศกันเนี่ยอปมาทเมวะโอตรติย่อมรวมลงอยู่ในความไม่ประมาท นะความไม่ประมาทก็ได้แก่ การมีสตินั่นเอง ส่วนบุคคลผู้ประมาท เหมือนบุคคลผู้ตายแล้ว คนผู้ประมาท ถึงมีชีวิตอยู่ก็สักแต่ว่าลมหายใจเข้าและก็ลมหายใจออกเท่านั้นไม่เป็นอยู่ ด้วยปัญญา ดังนั้น ก็ขอให้ทุกท่านจงมีสติมีปัญญา โดยเฉพาะในวันนี้ ก็เป็นการสอบ บาลีครั้งที่สอง การสอบบาลีครั้งที่สอง สอบซ่อมประจำปี 2563 ที่วัดกลาง อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ วันนี้ก็มีการสอบบาลีกันอยู่ นะวันที่ 7 8 และ 9 วันนี้ก็เป็นวันสอบวันสุดท้าย นะของการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่สอง ดังนั้นก็ขอให้ภิกษุสามเณรที่เข้าสอบ นะจงตั้งใจ ทำข้อสอบให้เต็ม กำลังความสามารถ นะตามสติปัญญาของเรา ธัมมัญจเรสุจริตัง นะพึงประพฤติให้สุจริต นะไม่ประพฤติให้ทุจริต นะเราก็ไม่มีการทุจริตกัน วันนี้ก็เลยนำภาพบรรยากาศของจังหวัดอุตรดิตถ์ ด้านหลังนี้ ก็เป็นสะพานบริเวณเขื่อนสิริกิติ์ นะเมื่อวานก็เลยแวะไป พาลูกเณรลูกพระไปเที่ยวชมเขื่อนสิริกิติ์ก็เลยนำภาพมาฝากญาติโยมนะเป็นสะพาน แล้วก็เป็น บริเวณเขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์ นะสำหรับวันนี้ นะก็ตรงกับวัน อังคาร วันอังคารที่ 9 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2563 วันเวลาและวารีมิมีจะคอยใคร เรือเมล์และรถไฟก็ต้องไปตามเวลา ถ้าโอ้เอ้และอืดอาด มักจะพลาดปรารถนา พลาดแล้วจะโศกา อนิจจา เราช้าไป จะปลูกพืชก็ต้องเตรียมดิน จะกินก็ต้องเตรียมอาหาร จะทำอะไรก็ต้องมีการเตรียมตัว ที่เรียกว่าเตรียมตัวก่อนตาย เตรียมกายก่อนแต่ง เตรียมน้ำก่อนแล้ง เตรียมแบงก์ก่อนเดินทาง ธรรมะยามเช้าวันนี้ ขอความร่มเย็นเป็นสุข จงบังเกิดมีแด่บรรดาญาติโยม สาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญ ขอเจริญพร